เบิ่งไอ้บอยเหงื่อว่าซั่นพี่น้อง
สวยมาก
น่าจะหมดหนาวแล้ว น่าจะเข้าหน้าร้อนแล้วค่ะ
บรรยากาศมันร้อนแล้ว
สัมผัสได้ สัมผัสได้ถึงความอ่อนเพลีย
ฮ้อนมันก็สิฮ้อนซ้ำนี่ละ
นะ ไม่หลาย
ขอบพระคุณมากมายครับ ขอบพระคุณรอยยิ้มเสียงปรบมือแล้วก็
เงินต่อ
ไหลทุกปี เรามาเล่นอยู่นี่ไหลทุกปี
น้ำใจไมตรีดีงามของพี่น้องทุกทุกท่าน
ซื้อบัตรตั้งแต่
ปีนั้นฝนตกตกหน่อยคนก็บักหลาย
พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้กลับมา
เอากระวายอยู่เนี่ย
เป็นครั้งที่สี่กับสถานที่สำคัญมองนี้บุญประจำปีวัด
เออปี
สาดทั้งหนา
เทพสุรินทร์สิริรักษ์ความเมตตาของพระ
ที่แล้วเรามาตั้งหลายรอบ
แมน
ใช่ไหม
เดชพระคุณท่านหลวง
มาสอง
แล้วมันก็
พ่อ
เทีย
แต่คนมันก็แบบน้อย
พระครูพร้อมทั้งคณะกรรมการ
เออ
ไงแบบ
วัดคณะ
มาเล่น
ช่วงหลัง
กรรมการที่วัดงาน
อยู่วัดเก่านี่สองเทียปีกายนี่
ทุกทุกท่าน
ปี
นะครับมาด้วยความฮักความผูกพันถือว่าเป็นลูกเป็นหลานของพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์และพิเศษ
ปีก้อนนั่นปีฝนตกห้ำนั่นคนหลายๆ
ทุกครั้งที่ได้มาสถานที่แห่งนี้ครับ
งานอยู่ไสค่ะ
กับศิลปินคนพิเศษหลายคนตั้งหน้าตั้งตามารอชมรอเชียร์รอให้กำลังใจด้านหน้าเวทีนะครับ
อุบลบ่ ว้าย
ฉะนั้นนะครับขอจูงมืออันสูงเกียรติของพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์พบกับศิลปินสาวจากเมืองขอนแก่น
โอ้ย
คุณแอนอรดีครับ
มาแล้วค่ะ
โอนฟังเสียงกรีด
พร้อมขึ้นเวทีแล้วเพลงใหม่ได้ในเมือง
ๆก็ไม่ได้ลงลงพื้นเด้แต่ว่า
โอ้ เพลงเก่าผู้หญิงหัวใจอีสานเหมือนเดิม แต่ว่า
เหงื่อแหม
ที่ซอซ้อมเมื่อกี้นี้น่าจะเป็นเพลงเมืองนะคะ
เสื้อขาวอ่ะตะกี้ได้เครือถิ่มเลยเด้
ที่ ได้ขึ้น สวย
ความซักบ่ได้
ทรงนี่ก็สวย
อันนั้นลองพื้นเราหย่อยลงมาเนี่ย
สวยมากเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ ขึ้นบนเวทีแล้วค่ะ มาแล้ว คนงามคนสวยนะคะ ซอแอนอรดีคนสวยของเรา ซอของหมอลำใจเกินร้อย เหมือนเจ้าหญิงเลยค่ะ สวยแห้งสวยมาก สวยที่สุดในโลก สวยตะโกนค่ะ
โลกนี้ใครเพราะว่ามีคนแบบนั้นความขอบพระคุณสาวเอลอยเจ้าคือปูนให้ผมตา
สวัสดีครับพี่น้อง ซ้อม เช็คความชัวร์ ความพร้อมก่อนขึ้นเวที
ให้คนคืออ้ายได้รู้ว่าโลกนี้ยังโสภาจิตใจให้ลืมปัญหาวันละเวลาออกเถอะพอ
ซ้อมเพลงนั่นนี่ เรียกว่าเป็นการซ้อมเพลง สวย เอียงข้างก็สวย
น้อง
ไล่ตรงก็สวยสวยจังเลย
นี่อยู่นอนแต่ก็จะขอเอาไว้ ไว้เอาไว้อย่าเปิดหลายอายเป็นห่วงอย่างสุดใจบอกกลวง
ทรงไหนก็สวย ทรงไหนก็สวย
บอกกลวงเขาปองร้ายระวังท
คนงามเนาะ
เหงื่อแล้วออกจนว่าเปียกเลย
าง ให้ระวังสาวเอวลอยให้ระวัง
ไอ้บอยเหงื่อแล้วออกจนว่าเปียกเลยนะ
สวยทุกทรง
ให้ระวังสาวเอวลอยระวังเด้อ
ฮ้อนเตะ
เข้าหนาวเหมือนจะเข้าหนาวฮอนแล้ว
บ่หนาวเตะ